ปัญหาร่วมของหลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศที่ก้าวหน้าทางเศรษฐกิจกำลังเผชิญก็คือจำนวนเด็กเกิดใหม่ลดลงและคาดการณ์ว่าก็จะส่งผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตที่จำนวนประชากรจะลดลงไปด้วยนะคะและส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆติดตามจากรายงานของคุณสวลักษณ์จากวิวัฒนากุลค่ะ
ช่วงต้นปีที่ผ่านมาสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีน ประกาศผลการสำรวจอัตราการเกิดของทารกเมื่อปีที่แล้ว และพบว่าสถานการณ์น่ากังวล เนื่องจากอัตราการเกิดลดลงต่อเนื่องติดต่อกันเป็นปีที่ 5 ในปีที่แล้วจีนมีทารกเกิดใหม่ 10,620,000 คน ลดลงจากปีก่อนหน้าซึ่งอยู่ที่ 12,020,000 คน อัตราการเกิดในปีที่แล้วหากคิดเป็นค่าเฉลี่ย เท่ากับว่ามีทารกเกิดใหม่ 7.5 คนต่อประชากร 1,000 คน นี่ถือเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบกว่า 70 ปี ในขณะที่ค่าเฉลี่ยอายุขัยของชาวจีนเพิ่มขึ้น ความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้สร้างความกังวลให้กับพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเป็นอย่างมาก เพราะหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไป เท่ากับว่าในอนาคต สัดส่วนของประชากรในวัยทำงานและผู้สูงอายุจะไม่สมดุล รัฐบาลจะต้องใช้งบประมาณเพื่อดูแลผู้สูงอายุมากขึ้น ในขณะที่คนในวัยทำงานลดจำนวนลง ทั้งนี้รัฐบาลจีนใช้นโยบายบุตร1คนต่อ1ครอบครัวมานานหลายสิบปี จนกระทั่งเริ่มมองเห็นปัญหาเรื่องความไม่สมดุลของประชากร จึงยกเลิกนโยบายดังกล่าวตั้งแต่ปี 2015 แต่จำนวนประชากรไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเท่าที่รัฐบาลต้องการ ในปีที่แล้วรัฐบาลจึงแก้ไขกฎหมาย โดยอนุญาตให้มีบุตรได้ 3 คน ซึ่งแต่ละมณฑลต่างก็ออกมาตรการเพื่อจูงใจให้คนมีบุตรมากขึ้น เช่นการให้เงินสนับสนุน หรืออนุญาตให้ลาคลอดได้นานขึ้น แต่สภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะค่าครองชีพที่พุ่งสูง และการแข่งขันในโลกของการทำงาน ส่งผลให้คนรุ่นใหม่ไม่ต้องการมีลูกหรือมีแค่คนเดียวก็พอ ในขณะที่หนุ่มสาวชาวจีนจำนวนไม่น้อย มองว่าการแต่งงานไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนของชีวิต ซึ่งหลายมณฑลของจีนสถิติการจดทะเบียนสมรสลดลงต่อเนื่องมานานหลายปีติดต่อกัน ในขณะที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เป็นอีกประเทศที่เผชิญกับปัญหาสัดส่วนประชากรไม่สมดุล และปัญหารุนแรงถึงขั้นที่จำนวนประชากรลดลง ทั้งสองประเทศเผชิญกับปัญหานี้มาตั้งแต่ปี 2003 หรือเมื่อ 18 ปีก่อน เมื่อจำนวนเด็กเกิดใหม่ลดลง และในบางปีจำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่าเด็กเกิดใหม่
本当に2 ヶ月前に孫が生まれたんで。
อย่างกรณีของเกาหลีใต้ในปี 2020 ประชากรลดลงประมาณ 21,000 คน ในขณะที่16%ของจำนวนประชากรมีอายุมากกว่า 65 ปี เช่นเดียวกับญี่ปุ่น ในปี 2020 ประชากรลดลงประมาณ 1,600,000 คน โดย28%ของประชากรทั้งประเทศมีอายุมากกว่า 65 ปี ผลการสำรวจของหน่วยงานที่ดูแลเรื่องจำนวนประชากรโลกขององค์การสหประชาชาติ ระบุว่ามีอย่างน้อย 22 ประเทศทั่วโลกที่เผชิญปัญหาจำนวนประชากรลดลง ซึ่งการย้ายถิ่นฐานก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ผลการสำรวจสำมะโนประชากรล่าสุดพบว่าประเทศญี่ปุ่นจำนวนประชากรลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ 122,580,000 คน ลดลงจากปีก่อนหน้าที่จำนวนประชากรอยู่ที่ 126,50,000 คน ในขณะที่หลายประเทศตัวเลขแทบไม่เปลี่ยนแปลง อย่างประเทศไทย เกาหลีใต้และสิงคโปร์ ที่ตัวเลขประชากรเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ไม่ถึง1% ในส่วนของประเทศไทย สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.คาดว่าอีก 3 ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ โดยจะมีผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปมากกว่า 14,500,000 คน หรือคิดเป็น20.7% ของประชากรทั้งประเทศ นอกจากนี้ในปีที่แล้วยังถือเป็นครั้งแรกที่ประชากรเกิดใหม่ในไทยต่ำกว่า 600,000 คน โดยอยู่ที่ 540,000 คน และมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นโจทย์ท้าทายของรัฐบาลทุกประเทศที่ไม่เพียงแต่ต้องหาวิธีเพิ่มจำนวนประชากรเท่านั้น แต่ยังต้องพัฒนาให้เด็กที่เกิดใหม่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับการสนับสนุนทั้งการศึกษา การพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคม